สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดวิดีโอมาเป็นอาทิตย์พี่น้องหลังจากกลับมาจากลอนดอนพี่น้อง บ่ค่อยสบายเนาะพี่น้องเนาะบ่สบาย มา2อาทิตย์พี่น้องเฮาก็สิไข้แน่ เฮาก็สิบ่ไอนะพี่น้อง เพิ่งจะไม่ไอแล้วก็ ไป หมอเขาก็มีอีหยังเพิ่นว่าอันใบตรวจ อันผลตรวจพี่น้องผลตรวจออกมาเรื่องโรคไอ้ไขมันพอกตับแล้วก็เบาหวานเนาะ ก็ <coughs> ถือว่า ดีนะพี่น้องหมายถึงว่าไอ้ เขาก็ไปเอ็กซเรย์เนาะคล้ายๆว่าไปสแกนน่ะนะพี่น้องไปสแกน น้ำไอ้ ตับเฮาแล้วก็ไตอิหยังจังซี่นะพี่น้องเขาก็ไปสแกนเบิ่งว่าเป็นจังไดเนาะ หลังจากที่ข้อยปฏิบัติโตเนาะพี่น้องหลังจากที่ข้อยรู้ว่าข้อยเป็นไขมันพอกตับแล้วก็เป็นเบาหวานเนาะแต่ว่าบ่ได้ถึงขั้นเบาหวานแบบหนักนะพี่น้องคล้ายๆว่าอัน ไอ้ผลเลือดมันอยู่ระดับสูงเนาะเขาก็มาปฏิบัติโตตามที่ข้อยเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องว่าอัน ข้อยก็มาอัน อิหยังล่ะมาเฮ็ด IF มาอันลดแป้งลดน้ำตาลลงสิเนาะข้อยก็ น้ำหนักก็ลดแล้วก็ไขมันพอกตับก็หายไปพี่น้อง หายไปเลย <laughs> บ่มีเลยพี่น้องไปตรวจเบิ่งอันหลังจาก3เดือนนั่นล่ะพี่น้องประมาณ2เดือนเกือบ3เดือนน่ะพอที่ค่อยอันลดแป้งลดน้ำตาลออกกำลังกายเนาะ ไขมันพอกตับหายไปเลยพี่น้องหายไปเลยไปตรวจปกติทุกอย่างเนาะปกติก็คือบ่มีอันไขมันมาพอกตับจังซี่เนาะหลังจาก ที่ไปตรวจแล้วล่ะ <coughs> แล้วก็เรื่องเบาหวานพี่น้อง เบาหวานหลังจากที่ข้อยฮู้ข้อยก็ไปปฏิบัติโตเนาะบ่กินหวานบ่กิน น้ำตาลบ่กินแป้งเนาะเพราะว่าเบาหวานมันเกิดจากแป้งกับน้ำตาลเท่านั้นแหละพี่น้อง บ่มีอิหยังหลายเด้ แล้วก็อันข้อยก็มาเฮ็ด IF นำแน่เนาะแล้วก็ไอ้ยามมื้อเช้าก็กินกาแฟดำเนาะพี่น้องหายอีหลีเด้อพี่น้องผู้ใดเป็นเบาหวานอยู่นี่ง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียวอีหลีได้แบบว่าอัน มันหายได้นะพี่น้องมันหายได้เนาะแต่ว่าเราก็ต้องควบคุมแป้งและน้ำตาลอีกอยู่นะเพราะว่ามันอาจสิกลับมาได้เพราะว่าร่างกายเราพออายุมันหลายเนาะ มันใส่พลังงานบ่เบิดอะนะพี่น้องแบบว่าเรากินเข้าไปแบบ หลายๆจังซี่นะบัดนี้อันร่างกายมันใส่บ่เบิดเราบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังหลายมันก็เก็บสะสมมันก็เฮ็ดให้ อาการทำงานของระบบร่างกายเราผิดปกติจังซี่นะเนาะ ไอ้ข้อยก็น้ำหนักลดไป5กิโลพี่น้องภายใน3เดือนเนาะ3เดือน การน้ำหนักลดไป5กิโลนี่ล่ะปกติแล้วข้อยสิ56 57 55 56 57สิอยู่ประมาณนี้นะกลับไปกลับมาเมื่อได้กินหลายก็สิ57เต็มที่เนาะ เมื่อได้กินน้อยก็สิประมาณ55หลังจากข้อยมาเฮ็ด IF เนี่ยก็คือกินข้าวมื้อละ2เทื่อพี่น้องแล้วก็บ่กินแป้งบ่กินน้ำตาล ภายใน3เดือน มันก็เฮ็ดให้ น้ำหนักลดเลยพี่น้องบ่ต้องไปเสียเงินซื้อยาลดความอ้วนบ่ต้องไปเสียเงินซื้อกาแฟ ราคาแพงๆมากินพี่น้องจะแม่นมันง่ายลดน้ำหนักพี่น้องเอ้ยผู้ใดกำลังมีเบาหวานหรือว่ากำลังมีอัน ไขมันพอกตับก็ไปเฮ็ดวิธีข่อยพี่น้องจะแม่นง่าย จะแม่นง่ายแล้วข่อยก็สิไปกินสมุนไพรตัวหนึ่งเนาะข่อยก็กินเฮ็ดข่อยเฮ็ดกินอยู่สองเทื่อเนาะอันสมุนไพรอันนั้น ก็คือที่ข่อยเฮ็ดคลิปไปก่อนน่ะนะพี่น้องแบบว่าอัน ไอ้ขิงแง่งหนึ่งกระเทียมโทนหัวหนึ่ง แล้วก็บักห้าบักหน้าหาหน่วย เอากระเทียมปอกแล้วก็ เอาขิงปอกหั่นแล้วก็มาตำตำรวมกันเพราะมันละเอียด พอมันละเอียดแล้วเฮาก็ เอาบักนาวหาหน่วยน่ะบีบใส่นะพี่น้องบักนาวเขียวๆเฮานี่ล่ะ หาหน่วยบีบใส่อัน ไอ้ ขิงกับกระเทียมที่เฮาตำไว้นะบีบใส่แล้วเฮาก็มากรองเอาแต่น้ำมันเคี่ยวมากรองเอานะพี่น้องกรองเอาแต่น้ำมันมาพักไว้ มันก็สิได้หลายเติบเด้พี่น้อง วันนี้เปลือกบักนาวที่เฮาใส่แล้วนะเฮาเอาไปต้มพี่น้องใส่น้ำประมาณ2ลิตรก็ได้พี่น้องตอนแรกก็ใส่น้ำหน่อยโพดมันบ่พอดีกับบักนาวเนาะเพราะว่าบักนาวน้ำมันหลายเนาะมันก็แล้วแต่สัดส่วนเนาะพี่น้อง วันนี้ก็เอาไปอันชงกินพี่น้องเช้าแลง มันก็เป็นเฮ็ดให้ไขมันพอกตับแล้วก็น้ำตาลลดหรือเปล่าก็บ่ฮู้แต่ว่าเขาใส่ควบคู่กันไปนะพี่น้องเขาว่ามันได้ผลเขาก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งนะ แต่ว่าอย่าไปเฮ็ดใส่เวลาสมุนไพรต่างๆที่เฮาเฮ็ดนี่พี่น้อง อย่าไปกินติดต่อกันหลาย เพราะว่ามันสิเป็นอันตรายกับไตเฮาได้เพราะว่าไตเฮาสิทำงานหนักเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นสมุนไพรเนาะหลังจากที่เฮาต้มน้ำมันเปลือกบักนาวแล้วเฮาก็มาพักไว้มันเย็นเฮาก็มาชงใส่ตู้เย็นไว้ชงกินเช้าแลงเนาะไอ้น้ำบักนาว ส่วนหนึ่งกับน้ำที่เฮาต้มนั่นเอามากินผสมกันเช้าแลงเนาะมันก็จะออกขมๆส้มๆนะพี่น้องเพราะว่าเปลือกบักนาวที่เฮาไปต้มนั่นมันสิขมมันนะ นั่นล่ะมันก็รสขมนี่ล่ะมันเฮ็ดให้เบาหวานเฮาลดพี่น้อง หรือว่าผู้ใด <coughs> บ่เฮ็ดก็สามารถไปกินพวกของขมอะนะพี่น้องของขมนี่มันสิแก้กับโรคเบาหวานพี่น้อง อย่างมะระจังซี่เนาะแกงขี้ลงขี้เหล็กจังซี่นะผู้ใดเป็นเบาหวานควรจะกินเนาะพี่น้องหมักมะระอันบ่ว่ามะระขี้นกบ่ว่ามะระอิหยังที่มันขมๆน่ะรสขมมันสิไปแก้กับเบาหวานนะพี่น้องเนาะลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อเพราะว่าคนไทยสิเป็นโรคเบาหวานหลาย แต่ว่าบ่ฮู้วิธีเนาะทุกมื้อนี้มัน ความรู้มันหาได้ในโทรศัพท์เนาะหลังจากข้อยรู้ข้อยก็ไป search เบิ่งใน YouTube พี่น้อง Facebook ก็มี YouTube ก็มีว่า เฮาเขียนว่าโรคเบาหวานเฮาสิปฏิบัติตัวแบบใดอาหารไหนเฮาควรกินอาหารใดเฮาบ่ควรกินเนาะแต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งได้หลายวิดีโอเนาะหมอได้หลายโรงพยาบาลเขาก็สิเว้าบ่ค่อยคือกันดอกพี่น้อง บางคนก็ว่าอันกินอาหารเช้าเฮ็ดเป็นให้โรคเป็นเบาหวานบางคนก็ว่า แก้ลดอาหารเช้าเฮ็ดให้ไอ้น้ำตาลในเลือดลดอิหยังจังนะแต่ว่าข้อยก็ลดแล้ว อาหารเช้าก็ ข้อยก็สิไปกินสองมื้อเนาะส่วนมากข้อยก็สิกิน ข้อยจะกินอยู่ประมาณสองมื้อประมาณ11โมงถึงเที่ยง แล้วก็ไปกินบ่เกินบ่าย4โมงเนาะกินบ่าย3โมงนะพี่น้องแล้วก็บ่กินอาหารจุกจิกบ่กินอาหาร บ่กินผลไม้ที่มันหวานๆของอีหยังที่มันหวานๆงดไปซะก่อนนะพี่น้องให้ร่างกายเฮามัน ให้มันปรับสมดุลให้มันใส่พลังงานให้มันใส่อัน ไขมันให้มันใส่น้ำตาลที่มันอยู่ในร่างกายนี่ให้มันเบิดซะก่อนน่ะนะพี่น้องมันสะสมไว้หลายมันก็เฮ็ดให้เป็นโรคนะพี่น้องให้มันใส่ให้มันเบิด ใส่ให้มันเบิดบัดนี้ก็ มันก็สิปรับสมดุลร่างกายเฮาเองว่าร่างกายเฮาแต่ว่าบ่แม่นว่ากินบ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> ข้อยก็ยังไปลักกินอันขนมอยู่เด้ หมายถึงว่าอันพออาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เฮากินเทื่อหนึ่งนี่ได้อยู่นะพี่แบบว่า ไอ้พวกขนมจังซี้นะพี่น้องโดนๆเฮาก็กินเทื่อหนึ่งแต่ว่าเฮาก็กินคันเฮาอยากกินเรื่อยๆเฮากินได้อย่างละคำสองคำจังซี้นะพี่น้องแบบว่าคันเฮาแต่ว่าอาหารการกินที่ข้อยกินเนี่ยข้อยกินเต็มที่เลยพี่น้อง ลางเทื่อข้อยกินสเต็กเนาะกินสเต็กกินอันไข่กินไข่นี่สำคัญเพราะว่าร่างกายเฮาต้องการโปรตีนเนาะเพราะว่าคันเฮาลดพวกแป้งพวกน้ำตาลไปนี่มันก็ ร่างกายเฮาสิเมื่อยสิหิวจังซี้นะกินไข่สองสามหน่วยแล้วแต่เนาะพี่น้องกินอะโวคาโดนี่ดีเฮ็ดให้เฮาอิ่มไวนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ช่วงนี้อันมีข่าวออกมาพี่น้องผู้ใดกินยาหลายๆนี่อันตรายแฮงเด้อพี่น้องซุมื้อนี้คนเป็นโรคไตหลายแฮง คือจังน้องแบงนี่อายุแค่30ปีก็เป็นโรคไตนะพี่น้องมันบ่สมควรสิเป็นน่ะนะพี่น้องมันบ่ทันนั่นถึงเวลาที่สิมาเป็นโรคไอ้แบบนี้แต่ว่าส่วนซุมื้อนี้มันไอ้ไตเฮาทำงานหนักหลายเพราะว่าของแซ่บมันหลายพี่น้อง อะไรที่เอาแม่ stop ไปก่อน มื้อนี้ได้หน่อยเปิดเทอมมื้อแรกพี่น้องอัน บัดนี้อันไอ้ เบิ่งข่าวเมื่อวานนี่พี่น้องแบบว่าพ่อใหญ่น่ะเลากินยาสมุนไพรหลายแบบ มันบ่เฮาบ่ฮู้เลยพี่น้องว่าสมุนไพรที่เขาเฮ็ดออกมาขายซุมื้อนี้มีอย.บ่มีสารสิมันนั่น <coughs> บ่ดีกับร่างกายอิหยังแหน่บ่นะพี่น้องเฮาก็ต้องระวังอย่างกินยากินหยังนี่เฮาต้องระวังเลยพี่น้อง บ่สมควรซื้อมากินเนาะยาเพื่อความขาว อันนี้อันแล้วแต่เด้อเว้าสู่ฟังซื่อๆเนาะ ยาต่างๆน่ะพี่น้องยาแก้ไอยาอิหยังที่เฮาสั่งออนไลน์มาน่ะ ถ้าบ่ยาอันถ้ามันบ่อันอิหยัง บ่อันหมอบ่ได้สั่งนี่เฮาอย่าไปกินเด็ดขาดเพราะว่ามันอันตรายพี่น้องคันเฮากินเข้าไปนี่ไตเฮามันสิทำงานหนักเนาะบางคนกิน อาหารเสริมนี่แบบเป็นติดต่อกันแบบโดนๆแฮะเป็นปีเป็นหยังจังซี่นะพี่น้องอาหารเสริมกินได้บ่กินได้อยู่พี่น้องแต่ว่าเฮาก็กินช่วงเวลาสั้นๆขนาดกินยาไอ้พวกยาแก้ไอเขาให้กินบ่เกิน3มื้อยาพาราบ่เกิน7อาทิตย์จังซี่เนาะเพราะว่ามันเฮากินเข้าไปนี่ไตมันต้องกรองของไอ้สารเคมีนี่ออกมาเนาะเพราะว่าพวกผักพวกหยังที่เฮาซื้อเข้าไปกินในเข้าไปในปากเฮาก็เป็นสารเคมีเบิดเด้พี่น้องเพราะว่าเขาใส่ยาฆ่าแมลงใส่ยาเร่งใส่ยาฮอร์โมนจังซี่นะ ไอ้สิ่งต่างๆที่เฮากินเข้าไปในร่างกายเฮานี่ไตมันก็ต้องขับออกมาพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้ มันของเสียหลายมันก็เลยเฮ็ดให้ไตทำงานหนักจังซี่นะพี่น้องก็พยายามอย่ากินหลายกินได้แต่ว่าอย่ากินหลายอย่ากินติดต่อกันโดนๆเนาะคือจังเป็นยา พวกยาปฏิชีวนะจังซี่เขาให้บ่กินบ่เกิน3มื้อเด้พี่น้องถ้าเกิน3มื้อแล้วมันก็ทำลายไตเนาะ ยาพาราก็บ่เกินจักมื้อเขาก็สิมีบอกอยู่นะพี่น้องเฮาก็ต้องปฏิบัติตามดีๆเลยอัน บัดนี้อันนั่นแหละพยายามอย่ากินยาหลายให้เข้าไปในร่างกายกินของที่มันมีประโยชน์อย่างที่ของที่เฮาปลูกเองได้เลยแฮ่งดีเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีเฮาบ่ได้ใส่สารฮอร์โมนต่างๆจังซี้เนาะ นั่นล่ะเอาล่ะพี่น้องก็มาทักทายเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะคิดฮอดสู่ผู้สู่คนเนาะบ่ได้มาเฮ็ดคลิปหลายก็ คน <laughs> ก็เริ่มข่อยละบ่จักเนาะอันแฮ่งคลิปบ่ค่อยมีคนเบิ่งอยู่เนาะก็เป็นคลิปบ้านๆเนาะพี่น้องคลิปบ้านๆก็รักษาเจ้าของดีๆเนาะข้อยก็ว่าคนที่เบิ่งข่อยนี่ก็สิเป็นโรคเบาหวานไขมันพอกตับโรคไตหลายอยู่เนาะ เพราะว่าเกือบซุคนเนาะพี่น้องอันในหมู่บ้านข่อยนี่คือเบิด เป็นเกือบเบิดซุคนโรคเบาหวานพี่น้อง ง่ายนิดเดียวลดแป้งลดน้ำตาลออกกำลังกายกินเฮ็ด IF แค่นี้นึงพี่น้อง เอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆที่สิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ